สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตการสอนเพลงรำเต้ยซิ่งเต่างอยนะครับมีทั้งหมด4แบบนะครับคุณครูก็จะสาธิต ทั้ง4แบบนะครับด้านเดียวกันหมดนะครับแต่เวลาเต้นจริงๆเราจะต้องเต้นเป็นด้านต่างๆนะครับ วิธีการฝึกเบื้องต้นนะครับผู้เรียนจะต้องฝึก ทีละ1 8นะครับในด้านนี้ นะครับ ขอฝึก8ที่1นะครับ ก้าวเท้าขวานะครับไปด้านข้าง1และ2 3และ4 5 6 7 8ขอ8ที่1อีกทีนะครับ1และ2 3และ4 5 6 7 8นะครับต่อไปก็ผู้เรียนก็จะต้องฝึก8ที่2นะครับฝึกด้านนี้ก่อนนะครับฝึกด้านเดียวก่อน นะครับแยกขวาด้านข้างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ขอ8ที่2อีกทีหนึ่งครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับต่อไปผู้เรียนก็ฝึก8ที่3ต่อนะครับ ก้าวขวาไปด้านหน้านะครับ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8นะครับ8ที่3อีกทีนะครับ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8นะครับต่อไปผู้เรียนก็ต้องฝึก8ที่4นะครับฝึกด้านนี้ก่อนนะครับ ก้าวเท้าขวาไปชิดเท้าซ้ายนะครับโยกสะโพกไปด้านขวานะครับ1 2 3 4นะครับต่อไป5นะครับก้าวหน้านะครับ5 6 7 8และ8ที่4อีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับต่อไปคุณครูจะสาธิตติดต่อกัน4 8นะครับพร้อมกับหันไปทิศต่างๆนะครับ เริ่ม8ทิศนะครับ1และ2 3และ4 5 6 7 8ต่อไป8ที่2นะครับเราจะเริ่มขวาหันตรงนับที่4นับจังหวะที่4นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไป8ที่3นะครับ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ต่อไป8ที่4นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับต่อไปจะเริ่มรอบที่2นะครับ1และ2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เริ่ม 8 ที่ 1 ครับ 1 และ 2 3 และ 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเริ่มฝั่งนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่าลืมนำไปฝึกนะครับ สวัสดีครับ